สวัสดีจ้า สวัสดีกับยายลำ มื้อนี้ยายลำกับพ่อใหญ่เพชรมาพรวนดินให้ข่า แดดฮ้อน 4 โมง 3-4 โมงแล้วจ้า แดดฮ้อน ช่วงเช้า พ่อใหญ่เพชรลาวพรวนจ้ะ ยายลำก็เป็นกำลังใจ ยายลำเฮ็ดบ่ได้ มันฮ้อนแดด ดินกะแก่นโพด จับบักโจก โอ้ย เฮ็ดเอาโลดเด้อ พ่อใหญ่เพชรเจ้าก็เลยซั่นเนาะ แล้วเบิ่งดู ลาวเอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่น เอาฝุ่นแล้วมากวนใส่กันจ้า อันนี้ข่าของยายลำสิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อจ้า เด้อ ฝุ่นกำลังแตกหน่อ ช่วงว่างหั้นฝนตกแฮงก็บ่ได้มา บาดนี้เบิดหน้าฝนแล้ว หน้าหนาว บาดนี้ก็สิมาพากันมาปรับปรุงข่าเด้อจ้า ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าเฮาก็ดีเด้เนาะ เฮามาเห็นต้นไม้ เห็นข่า เห็นหยังที่เฮาปลูกไว้ นี่ นี่จ้ะ พรวนดิน พุ้นน่ะ ขนาดพรวนก็ยังแตกหน่อหลายหลายเดี๋ยวนี้ อุ้ย ช่วงว่างหั้นเนาะ ยายลำบ่ได้มา บ่ได้แตกเลย จับจั่งซี้ดินแห้ง แห้งเลย บาดนี้ เอ้า พุ้นแล้ว พ่อใหญ่เพชรลาวมาใส่ เอ้า ยายลำเบิ่งก่อนเด้อกล้องอันนี้มันกลับได้บ่ นี่ เราปลูก ปลูก ปลูกให้มันชุ่มฉ่ำแล้วมันก็สิแตกหน่อดี โอ้ย ก็สิเดินสายน้ำ สายน้ำหยดจ้ะ อันนี้ก็ปลูกมาละ โดนแล้วล่ะ เอาบ่ได้มาปรับปรุง มาได้มาแต่งมัน บาดนี้เลยสิมาพากันมาตั้งใจ ตื่นขึ้นเฮามาแต่งเบิ่งดู เห็นเพิ่นลงเพิ่นคือได้ขาย เพิ่นคือได้ส่งออนไลน์แท้ว่าซั่น ในความหวังของคนทำเกษตรเนาะจ้ะ ขายบ้านเฮาก็สิ ส่ำใดเฮาขายส่งออนไลน์ ขอให้มีค่า ขอให้ได้ดีๆ งามๆ เบิ่งก่อนว่าซั่น นี่แหละจ้ะบรรยากาศ อยู่สวนยายลำพุ้น พุ้นแตกหน่อหลายหลายจ้ะ การเฮ็ดเกษตรนี่ เฮาหนีไปไสบ่ได้เด้ เฮาอยู่กับมันนี่ เฮาอยู่กับมันนี่ ได้ปรับปรุงมัน ได้เฮ็ด ได้ดูแลกับข่านี่ พุ้นล่ะจ้ะ แหนงข่ายายลำ เด้อกล้องบ่เห็น กล้องยายลำ แตกแหนงหลายแล้ว พุ้น บาดนี้พ่อใหญ่เพชรลาวก็เฮ็ดคลองพร้อม คลองนี่ก็สิบ่ใส่สาด ไอ้ผ้ายางดอก คือคันปล่อย คันมันยุบลงก็มันยุบเลย เพราะสิปลูกหยัง คันบ่ยุบก็สิหาแนวมาใส่จั่งซี้นะ เฮ็ดให้เป็นธรรมชาติที่สุด มื้อนี้บ่ได้เป่งเด้นี่ ขนาดยายลำเป่งใส่ซุมื้อเด้นี่จ้า คลองนี่ บ่รู้ล่ะ น้ำบกส่ำใดพี่น้องว่า เป่งใส่เต็มซุมื้อ มื้อนี้ทันได้เป่ง ถ่าแดดอยู่ เอาแดดบ่ได้มาติ เป่งมานะ มาใส่คลองนี่นะ เปล่งน้ำมาใส่ข่าเฮาก็งาม แตกหน่อเต็มแล้ว สิอ่อนหลายพี่น้อง พู้นแหล้วยายลำ แต่ว่ายายลำนี่จักว่าเป็นจั่งใดปลูกบักหุ่ง เดี๋ยววันที่ 2สิไปจัดการมาใหม่ บักหุ่ง พู้นน่ะ มีแต่บักหุ่งสาย ซื้อมาอย่างดีเด้ ต้นละ 10 บาท 10 บาท โอ้ย จั่งซี้เด้นี่ แนวมันปลูกง่าย เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นอยู่พู้น อันบักม่วง นี่แหละปลูกง่าย บักม่วง ได้กินหมากกินผลมันเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันมีบักม่วงหยังแหน่บุ ยายลำก็ซื้อมา แต่บักม่วงหยัง ฮะ ขาดอยู่พี่ แต่ว่ามีบักม่วงหยังแหน่ เพราะว่าซื้อมา มันบ่ยังก็ไปซื้อใหม่จั่งซี้ ที่จริงอยากจัดมาให้มันครบสู่บักม่วง ก็ซื้อใหม่ สิได้แต่ว่าวันที่ 2นี่แหละสิชวนพ่อใหญ่เพชรไป เพราะว่ามันถืกตลาดนัดบ้านยายลำนี่ อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนี่ เพิ่นสิมาขายพวกต้นไม้ต้นไหล ซุมเป็นถาดเป็นหยัง ถาดละเท่าใดหมู่ก็ว่าอยู่ดอก แต่ว่ายายลำบ่ทันได้เคยไปจ้ะ หมู่ก็ว่ามันถืกให้ไปวันที่ 2เด้อ อยากได้แนวมาปลูก ก็เลยสิไปกับพ่อใหญ่เพชรอยู่ ไปหาแนวมาปลูกเนาะ แนวเราได้คลุกคลีกับมันแล้ว ปลูกอยู่นี่เราได้กินได้อยาก มันก็สิแบบใดล่ะ ปลอดสารพร้อมจั่งซี้นะ เพิ่งถ่ายคลิปไปนำเด้อจ้ะ ของยายลำ ถ่ายคลิปไปนำ โอ้ย ฮ้อนแดด ซี้แล้วแดด ช่วงนี้ผัดแดดแฮงเด้นี่ เจ้าเอาอันใด ไม่ใช่พี่ละ กำลังหาคอนเทนต์อีกจ้ะ บ่ทันได้ครบ แต่ละมื้อยายลำก็สิถ่ายคอนเทนต์พร้อม ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ตัดไปแล้ว ก็สิเฮ็ดเกษตรไปนำ ก็เฮ็ดแบบ ก็ดีอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะ ดีอีกแบบหนึ่งกะ คลิปนี้กะพ้อกับยายลำส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า